เมื่ออเล็กซิส แม็คคาลิสเตอร์ว่าที่นักเตะหงแดงตัดสินใจเลิกกับแฟนที่คบกัน ห้า ปี แล้วไปคบกับเพื่อนสนิทสมัยเด็กแทน เรื่องราวเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยคือมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาครับเขามีเพื่อนสนิทผู้หญิงคนหนึ่งชื่อไอเลนโควาทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเรียนโรงเรียนเดียวกัน แล้วพ่อแม่ก็รู้จักกันนะครับในปี สองพันสิบห้า เนี่ยตอนที่ทั้งคู่อายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยมีภาพบันทึกครับว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นน้ำด้วยกันที่สระโดยแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยถอดเสื้อท่อนบนใส่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวส่วนไอเลนเนี่ยใส่บิกินี่ทั้งคู่เนี่ยถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันอย่างสนุกสนานเอาหัวไปซบไหล่กันดูสนิทสนมอย่างมากนะครับแต่ประเด็นก็คือทั้งคู่เนี่ยไม่ได้คบกันนะครับแต่เป็นแค่เพื่อนสนิทกันที่สุดเท่านั้นครับในปี สองพันสิบแปด เนี่ยตอนที่แม็คคาลิสเตอร์อายุ ยี่สิบ ปีเขาก็เริ่มมีแฟนที่คบกันแบบจริงจังโดยแฟนของเขาเนี่ยมีชื่อว่าคามิล่ามายันนะครับเป็นรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีครับคามิล่าเนี่ยเป็นเด็กสาวหน้าตาดีนะครับเธอเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยบวยโนสไอเรสครับและก็มีอาชีพเสริมเป็นอินฟลูเอนเซอร์แนวไลฟ์สไตล์ครับปัจจุบันเนี่ยมีคนติดตามใน Instagram สี่แสน คนและ TikTok ห้าแสน คนครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตอนที่แม็คคาลิสเตอร์ย้ายไปไบรตันนะครับคามิล่าก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน สอง คน โดยทั้งคู่เนี่ยเลี้ยงหมาด้วยกัน หนึ่ง ตัวชื่อว่าเจ้าคิมครับทั้งสองคนเนี่ยคบหาด้วยกันแบบปกติสุขมาตลอดนะครับไม่เคยมีข่าวว่าระหองระแหงกันแม้แต่แม่ของฝ่ายชายเนี่ยยังพูดเลยครับว่าชื่นชมคามิล่าดังนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะแค่รองานแต่งงานเท่านั้นเองครับทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรดูรักกันดีแต่แล้วครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้แค่สัปดาห์เดียวแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยตัดสินใจบอกเลิกฝ่ายหญิงแบบคาดไม่ถึงปิดฉากช่วงเวลา ห้า ปีที่อยู่ด้วยกันแบบที่คามิล่าเนี่ยช็อกไปเลยนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยช็อกหนักถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายก็เลยบินกลับไปเลียแผลใจที่อาร์เจนตินาครับทำไมแม็คคาลิสเตอร์ถึงเลิกกับคามิล่าเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนานะครับสื่อก็วิเคราะห์กันไปว่าอาจจะเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเกินไปหรือเปล่าฝ่ายชายเนี่ยชอบอยู่เงียบๆแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบอยู่กับเทรนด์ตลอดแต่หลังจากที่เลิกรากันไปไม่นานนักนะครับระหว่างที่คามิล่าเนี่ยยังคง hurt อยู่ฝ่ายแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยเปิดตัวแฟนใหม่อย่างรวดเร็วมากๆครับและก็พามาอยู่ที่บ้านของเขาที่ไบรตันด้วยแฟนคนใหม่คือไอเลนโควาครับเพื่อนสนิทสมัยเด็กของแม็คคาลิสเตอร์นั่นเองดราม่ามาอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าไอเลนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับฝ่ายชายใช่ไหมครับเขาก็เลยรู้จักกับคามิล่าด้วยนี่เป็นคนที่ตัวคามิล่าเนี่ยไม่คาดคิดว่าจะมาคบกันได้นะครับนึกว่าสองคนนี้แค่เป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆครับและที่สำคัญเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยคบกันรวดเร็วมากนะครับคือเลิกกันกับแฟนแป๊บเดียวฝ่ายชายก็มีคนใหม่เลยมันก็เลยชวนให้คิดกันว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยสองคนนี้ไปแอบคบซ้อนกันหรือเปล่าซึ่งเมื่อเรื่องราวเนี่ยเปิดเผยกันออกมาครับว่าแฟนใหม่ของแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยคือไอเลนนะครับคามิล่าก็เลยกล่าวกันว่านี่คือการทรยศฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะลงเอยแบบนี้นี่คือฝันร้ายที่สุดเท่าที่จะนึกออกใครจะไปคิดว่าคนใกล้ตัวจะทำกันแบบนี้ครับเราก็ไม่รู้ความจริงนะครับว่าแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยแอบแทงหลังแฟนเก่าหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามเขาก็ดูจะไม่สนใจนะครับมีการเปิดตัวแฟนใหม่อย่างเต็มรูปแบบแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยพาไอเลนครับไปงานแต่งงานของเลาตาโรมาติเนสพาไปเที่ยวผับและก็มีคนจับภาพได้ว่าทั้งคู่เนี่ยจูบกันอย่างดูดดื่มก็แลดูมีความสุขอย่างมากนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับคามิล่าเนี่ยลบรูปคู่ทั้งหมดทิ้งเหลือไว้แค่รูปเดียวก็คือรูปที่เธอเนี่ยหอมแก้มแม็คคาลิสเตอร์ในนัดชิงฟุตบอลโลกครับส่วนฝ่ายชายเนี่ยลบทุกรูปของคามิล่าไม่เหลือเลยแม้แต่รูปเดียวตัดขาดแบบฉับๆเลยครับเหตุการณ์ความรักของอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์ครับว่าที่นักเตะหงแดงก็เลยจบลงแบบนี้ครับเขาเลิกกับแฟนที่คบกัน ห้า ปี แล้วไปคบกับเพื่อนสนิทสมัยเด็กแต่ก็คาดเดาไม่ได้นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยแอบรักกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่จังหวะที่เขาเลิกกับแฟนแล้วก็มาเสียบต่อพอดีนี่เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตนะครับและก็สื่อมวลชนสายซุบซิบก็จำเป็นต้องทำการสืบค้นกันต่อไปครับ